ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผอ.สพป.เชียงใหม่เขต หนึ่ง ทำบุญครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีโรงเรียนพุทธิโสพล วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่ เขตหนึ่งให้เกียรติเป็นประธานในพิธีทำบุญครบรอบ เก้าสิบเก้า ปีวันก่อตั้งโรงเรียนพุทธิโสพล โดยมีพิธีทำบุญทอดผ้าป่าสามัคคีวัตถุประสงค์เพื่อพัฒนาคุณภาพการศึกษาโรงเรียนพุทธิโสพล และพิธีมอบทุนการศึกษาจำนวน เก้าสิบเก้า ทุน ให้แก่นักเรียนโรงเรียนพุทธิโสพล โดยมีนายวัลลภภูจอมจิตรองผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่งผู้บริหารสถานศึกษา ครูผู้ปกครองและนักเรียนเข้าร่วมพิธีในครั้งนี้ณโรงเรียนพุทธิโสพล อำเภอเมืองเชียงใหม่ จังหวัดเชียงใหม่ วันจันทร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานการปฐมนิเทศ และกล่าวต้อนรับรวมถึงมอบแนวทางในการปฏิบัติงานแก่ข้าราชการบรรจุใหม่ตำแหน่งครูผู้ช่วยสาขาวิชาเอกเกษตรจำนวนหนึ่งราย ซึ่งเป็นผู้สอบแข่งขันได้ กรณียืมบัญชีจากสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สาม พร้อมแนะนำแนวทางในการปฏิบัติและการเป็นข้าราชการที่ดีให้มีความมุ่งมั่น ตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มความสามารถโดยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มบริหารงาน รับรายงานตัวและตรวจเอกสารหลักฐานต่างๆ เพื่อบรรจุและแต่งตั้ง เข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านป้างป้นย้องอำเภอเมืองเชียงใหม่ สพป.เชียงใหม่เขต หนึ่ง วันจันทร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดรอนุกูล ศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งประธานกรรมการบริหารกลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบห้า เป็นประธานคณะกรรมการที่ปรึกษาพี่เลี้ยงในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานเพื่อพัฒนาการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาชั้นพื้นฐานในระยะเวลาหนึ่งปีจำนวน แปด รายในรูปแบบการประชุมทางไกล Google Meet ร่วมกับนายเรืองยศปันสิริผอ.สพป.เชียงใหม่เขตสาม นางสรัญญา บุตรดา ผอ.สพป.ลำปางเขตสอง และคณะกรรมการโดยให้การแนะนำและข้อเสนอแนะชักถามและแลกเปลี่ยนเรียนรู้ระหว่างคณะกรรมการที่ปรึกษาพี่เลี้ยงและผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นพื้นที่การศึกษาผู้เข้ารับการโคชิงทั้ง แปด ราย โดยมีนางสาวพันนีจันแก้วผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลทำหน้าที่เป็นผู้ช่วยเลขานุการณห้องประชุมล้านนาสพป.เชียงใหม่เขตหนึ่ง
วันจันทร์ที่ สอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเจษสรมอดีต รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา ประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งได้เป็นประธานคณะกรรมการคัดเลือกสถานศึกษาเพื่อรับรางวัล ไอ คิว เอ Award ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก ประเภทโรงเรียนขนาดกลาง ซึ่งมีจำนวน หก โรงเรียนสมัครรับการประเมินปีนี้ณ ห้องประชุมล้านเงินกระบวนการประเมินมีทั้งการนำเสนอการซักถาม และการตรวจสอบร่องรอยหลักฐานตาม ห้า องค์ประกอบและเกณฑ์ที่กำหนดจากบูธนำเสนอของโรงเรียนใช้เวลาประมาณ หนึ่ง ชั่วโมงต่อโรงเรียน วันพฤหัสบดีที่ ห้า กันยายน สองพั พันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง นายเสน่ห์รัชดารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานคณะกรรมการประเมินความเหมาะสมกับตำแหน่งและวิชาชีพ สัมภาษณ์สี่นิสิตโครงการเพชรในตมพร้อมด้วยนางสาวพิชยาภาจันโภคทรัพย์รองผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านเชิงดอย ดอยสะเก็ดศึกษา และนางสาวพันนีจันแก้วผู้อำนวยการกลุ่มบริหารงานบุคคลคณะกรรมการดำเนินการประเมินความเหมาะสม คอนแทค กับตำแหน่งและวิชาชีพด้วยการสัมภาษณ์นิสิตโครงการเพชรในตมเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยกรณีที่มีความจำเป็นหรือมีเหตุพิเศษสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โรงเรียนบ้านเชิงดอย อำเภอดอยสะเก็ด จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ห้าถึงเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง พร้อมนางสุนิทราพรหมมนผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาคณะกรรมการขับเคลื่อนการพัฒนาเขตพื้นที่การศึกษาสุจริตประวมจัดนิทรรศการการแลกเปลี่ยนเรียนรู้การนำเสนอผลงานและการประกวดแข่งขันกิจกรรมการเรียนรู้ภายใต้โครงการเสริมสร้างคุณธรรมจริยธรรมและธรรมาภิบาลในสถานศึกษาและสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาโครงการโรงเรียนสุจริตประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระดับภูมิภาคภาคเหนือณโรงแรมคุ้มพุกชำเชียงใหม่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่วันที่ แปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูลศรีสมบัติ ผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานเปิดการอบรมเชิงปฏิบัติการแนวทางการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เพื่อส่งเสริมศักยภาพผู้เรียนผู้มีความสามารถทางพหุปัญญาโดยมี นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งนางสุนิทราพรหมนผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาศึกษานิเทศให้การต้อนรับพร้อมมีข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาในสังกัดเข้าร่วมในการอบรมในครั้งนี้รวมจำนวนทั้งสิ้น เก้าสิบ คน วันจันทร์ที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสน่ห์รัชดารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานการปฐมนิเทศและรับรายงานตัวนิสิตโครงการเพชรในตมผู้ได้รับการคัดเลือกเพื่อบรรจุและแต่งตั้งเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยสาขาวิชาประถมศึกษาจำนวนหนึ่งรายโดยได้กล่าวแสดงความยินดีพร้อมทั้งให้โอวาทและหลักคิดในการทำงานให้มีความมุ่งมั่นตั้งใจในการทำงานอย่างเต็มความสามารถและมีเกียรติยศศักดิ์ศรีของความเป็นครูปฏิบัติตนให้อยู่ในหลักของจรรยาบรรณวิชาชีพครูและจริยธรรมข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาโดยมีเจ้าหน้าที่กลุ่มบริหารงานบุคคล รับรายงานตัวผู้สอบแข่งขันได้เพื่อบรรจุและแต่งตั้งเข้ารับราชการเป็นข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านเชิงดอยดอยสะเก็ดศึกษา วันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รายการ Monday Morning Talk สพปเชียงใหม่เขตหนึ่งครั้งที่ สี่สิบสี่ นำ โดยนางสิริพรชัยริน ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาได้แจ้งวาระในหัวข้อเรื่องการเก็บเงินบำรุงลูกเสือในสถานศึกษา และการประเมินนักเรียนโรงเรียนเพื่อขอรับรางวัลพระราชทานประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ช่วงที่สองเรื่องเล่าข่าวโรงเรียนโรงเรียนบ้านสันกำแพงได้นำเสนอการ์ตูนแอนิเมชันตามโครงการเด็กนครพิงค์รักถิ่นรักไทยเลื่องลือระบือไกลด้วยซอฟต์พาวเวอร์ร่มบ่อสร้างโรงเรียนบ้านสันกำแพงผ่านช่องทางออนไลน์ Google Meet และถ่ายทอดสดผ่านทาง YouTube ของสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งโดยมีนายณัฐวัฒน์กันทิยะเจ้าหน้าที่เทคนิคเป็นผู้กำกับด้านเทคนิคณห้องประชุมล้านตอง ซี เอ็ม Area หนึ่ง Studio สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งวันที่ สิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิริพรชัยรินนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาเข้าร่วมประชุมจัดทำแผนการออกตรวจร่วมเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัยให้นักเรียนเชียงใหม่ปลอดภัยและห่างไกลยาเสพติดเพื่อเป็นการยกระดับการเฝ้าระวังเหตุและสร้างความปลอดภัยให้แก่นักเรียนเชิงรุกให้เกิดความปลอดภัยลดพฤติกรรมความเสี่ยงที่ไม่เหมาะสมและความรุนแรงสร้างความอุ่นใจให้กับผู้ปกครองและเพื่อดูแลคุ้มครองช่วยเหลือและเฝ้าระวังปัญหาความประพฤตินักเรียนภายนอกสถานศึกษารวมถึงออกตรวจพื้นที่จุดเสี่ยงร่วมกับภาคีเครือข่ายในพื้นที่หน้าหอประชุมร่มฟ้าดารารัตน์โรงแรมแม่ริมวิทยาคมจังหวัดเชียงใหม่วันที่ สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสน่ห์รัชดารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งพร้อมด้วยเจ้าหน้าที่กลุ่มนโยบายและแผนเข้าร่วมการประชุมติดตามการดำเนินการขับเคลื่อนนโครงการโรงเรียนคุณภาพตามนโยบาย หนึ่งอำเภอหนึ่งโรงเรียนคุณภาพครั้งที่ ห้า ผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์ณห้องประชุมล้านตองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งโดยมีนายภูธรจันทหงษ์ปุญญะจรัสดำรงผู้ช่วยเลขาธิการคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานวันที่ สิบเอ็ดถึงสิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสน่ห์รัชดารองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการตรวจสอบคุณสมบัติและจัดทำรายละเอียดการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่ สอง ณ ห้องประชุมล้านเงินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งซึ่งคณะกรรมการได้ดำเนินการจัดทำและตรวจสอบข้อมูลตามองค์ประกอบการย้ายที่กคศและรายละเอียดตัวชี้วัดที่สำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูที่ยื่นคำร้องขอย้ายประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รอบที่สองเพื่อนำข้อมูลเสนอคณะกรรมการกลั่นกรองการย้ายข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งครูและนำเสนออกคสเขตพื้นที่การศึกษาพิจารณาอนุมัติการย้ายต่อไปวันที่ สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นำโดยนางสิริพรชัยรินนักวิชาการศึกษาชำนาญพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาพร้อมด้วยนางพิกุลรัตน์จงจะรัศนุกุล นักวิชาการศึกษาชำนาญการและนางสาววสิริพร มงคลสุขสมนักจิตวิทยาโรงเรียนประจำสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา เข้าร่วมประชุมการจัดทำแผนการออกตรวจเฝ้าระวังเหตุ และเพื่อเป็นการยกระดับการเฝ้าระวังเหตุสร้างความปลอดภัยลดพฤติกรรมความเสี่ยงที่ไม่เหมาะสม และความรุนแรงดูแลคุ้มครองช่วยเหลือนักเรียนในสังกัดสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานเชิงรุกณห้องประชุมล้านตองสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสุนิธาพรหมนผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตาม และประเมินผลการจัดการศึกษาพร้อมด้วย นางสาวนาตยาอุประ นางสาวรสรินพันธ์และนางสาวสศิวิมลจันหอม เข้าร่วมพิธีมอบหนังสือ สารานุกรมไทยสามรับเยาวชนเล่มที่ สี่สิบสี่ ณ ห้องประชุมโรงเรียนนวมินทราชูทิศพายัพ โดยมีรองผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่เป็นประธานในพิธีทั้งนี้ โรงเรียนขยายโอกาสทางการศึกษาในสังกัดจำนวน ยี่สิบสี่ แห่งได้เข้ารับหนังสือสารานุกรมในครั้งนี้ด้วย วันที่ สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา เก้านาฬิกา สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง นางสาวพิษณีโฉมอมฤต ผู้อำนวยการกลุ่มนโยบายและแผนและบุคลากรทางการศึกษาเข้าร่วมประชุมเพื่อรับฟังการมอบนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนเรียนดีมีความสุขจากพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการผ่านระบบวิดีโอคอนเฟอเรนซ์เพื่อรับฟังการมอบนโยบายการศึกษาและแนวทางการขับเคลื่อนเรียนดีมีความสุขณห้องประชุมล้านนาสพปอเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ สิบหกถึงสิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสาวปิยรัตน์องค์เชิงนักวิเคราะห์นโยบายและแผนชำนาญการปฏิบัติหน้าที่ผอ.กลุ่มส่งเสริมการศึกษาทางไกลเข้าร่วมประชุมพัฒนาศักยภาพบุคลากรด้านเทคโนโลยีดิจิทัลณโรงแรม The Iden Hotel and Residence จังหวัดปทุมธานีโดยมีวิทยากรจากภาคเอกชนที่เกี่ยวข้องกับด้านเทคโนโลยีเช่นบริษัท Sonority จำกัดในเรื่อง General Security Awareness บริษัท Authentic Consulting ในเรื่อง พี ดี เอ Data Governance และการอภิปรายในเรื่องการดำเนินงานด้านเทคโนโลยีดิจิทัลของสพท.การบูรณาการข้อมูลสารสนเทศเพื่อการศึกษาและการพัฒนาสมรรถนะนักเทคโนโลยีดิจิทัลในสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาและแผนพัฒนาการขับเคลื่อนการศึกษาด้วยเทคโนโลยีดิจิทัลตามแนวนโยบายของรัฐมนตรีศึกษาธิการ วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายเสน่ห์รัชดา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการบริหารอัตรากำลังครูพนักงานราชการและลูกจ้างชั่วคราวเพื่อดำเนินการบริหารอัตรากำลังให้มีประสิทธิภาพและเป็นประโยชน์สำหรับการบริหารงานบุคคลมีความโปร่งใสและเกิดประโยชน์สูงสุดแก่ทางราชการณห้องประชุมล้านนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิริพรชัยรินนักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาและเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาดำเนินกิจกรรมอบรมค่ายทักษะชีวิตสร้างภูมิคุ้มกันรู้เท่าทันโลกยุคใหม่ภูมิคุ้มใจห่างไกลยาเสพติดประจำปีงบประมาณ สองพัน ห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยมีวิทยากรจากตำรวจภูธรภาค สี่ เรือนจำกลางจังหวัดเชียงใหม่ สำนักงานป้องกันและปราบปรามยาเสพติดภาค ห้า และนักจิตวิทยามาให้ความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับพิษภัยของยาเสพติดพัฒนาทักษะการตัดสินใจ และความคิดสร้างสรรค์เพื่อห่างไกลจากสิ่งแวดล้อมที่เสี่ยงสร้างแรงจูงใจให้นักเรียนดำเนินชีวิตด้วยความรับผิดชอบ และเลือกแนวทางชีวิตที่ดีโดยมีนักเรียนกลุ่มเสี่ยงและนักเรียนแกนนำต้านภัยยาเสพติดเข้าร่วมจำนวน ห้าสิบห้า คน ณ ค่ายลูกเสือจังหวัดเชียงใหม่ ค่ายสุเทพ อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ วันที่ สิบเก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดร.อนุกูลศรีสมบัติ ผอ.สพป.เชียงใหม่ เขตหนึ่ง ประธานกรรมการบริหารกลุ่มพื้นที่การศึกษา ประว่าเขตตรวจราชการที่ สิบห้า เป็นประธานในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผอ.สพท.พร้อมด้วยนายเรืองยศปันสิริ ผอ.สพป.เชียงใหม่เขตสามกรรมการและนางอัชราช่วยนุ่ม ผอ.สพม.เชียงใหม่กรรมการและเลขานุการร่วมกันประเมินสัมฤทธิผลและซักถามพร้อมให้ข้อเสนอแนะด้านต่างๆตามนโยบายการศึกษาแก่รองผอ.สพท.จำนวน สิบสาม ราย แปด เขตต่อพื้นที่การศึกษา โดยมีนางสาวพนีจันแก้วผอ.กลุ่มบริหารงานบุคคลสพป.เชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นผู้ช่วยเลขานุการในการประเมินสัมฤทธิผลการปฏิบัติงานในหน้าที่ตำแหน่งรองผอ.สพท.สังกัดสพท.ครั้งที่ สอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ระยะ หก เดือนหลังในระยะเวลา หนึ่ง ปีณ ห้องประชุมสุภัตราโรงแรมเชียงใหม่พูกอำเภอเมืองเชียงใหม่จังหวัดเชียงใหม่ วันที่ ยี่สิบเอ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางสิริพรชัยรินทร์นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาพร้อมด้วยนางสุนิธาพรหมาผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามและประเมินผลการจัดการศึกษาและเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาดำเนินโครงการส่งเสริมการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยประชุม ซักซ้อมการดำเนินงานการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวระหว่างสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง และผู้จัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยครอบครัวณห้องประชุมล้านเงินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งวันจันทร์ที่ ยี่สิบสาม กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานในพิธีเปิดแลกเปลี่ยนเรียนรู้สู่การถอดรหัสนวัตกรรมการอ่านเขียน สิบเก้า รายการของครูในสังกัดณห้องประชุมล้านเงินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นางหทัยรัตน์ชาญศรี รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งพร้อมด้วยนางสิริพรชัยรินทร์นักวิชาการศึกษาชำนาญการพิเศษปฏิบัติหน้าที่ผู้อำนวยการกลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาและเจ้าหน้าที่กลุ่มส่งเสริมการจัดการศึกษาลงพื้นที่ติดตามค้นหาช่วยเหลือเด็กตกหล่นเด็กออกกลางคัน และป้องกันเฝ้าระวังกลุ่มเสี่ยงออกกลางคันตามโครงการการป้องกันและลดปัญหาการออกกลางคันของผู้เรียนระดับการศึกษาขั้นพื้นฐานโครงการพาน้องกลับมาเรียนณ โรงเรียนในเขตพื้นที่อำเภอแม่ออนโรงเรียนวัดห้วยแก้ว วันที่ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งนามโดยนายอนุกูลศรีสมบัติผอ.สเสือพอพานปปลาเชียงใหม่เขตหนึ่งรวมกับนายคงกระพันธ์เวลุสาโรจน์ศึกษาธิการจังจังหวัดเชียงใหม่ผศ.ดร.สุบรรณพรเวียงหัวหน้าศูนย์วิจัยลดความเหลื่อมล้ำเพื่อเพิ่มโอกาสทางสังคมคณะศึกษาศาสตร์มหาวิทยาลัยเชียงใหม่ได้ร่วมดำเนินการประชุมคณะกรรมการขับเคลื่อนพื้นที่นวัตกรรมการศึกษาระดับสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาเชียงใหม่ประกอบด้วยผู้อำนวยการสำนักต้าขนต้วนข้านการศึกษา รองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาที่กำกับดูแลกลุ่มนิเทศผู้บริหารสถานศึกษาจำนวน สาม คนผู้อำนวยการกลุ่มนิเทศติดตามในสังกัดสเสือพอพานมมเชียงใหม่สพปเชียงใหม่เขต หนึ่งถึงหก เพื่อวางแผนขับเคลื่อนการสร้างและพัฒนารูปแบบการบริหารจัดการรูปแบบใหม่ที่เพิ่มขีดความสามารถและคล่องตัวในการบริหารและจัดการศึกษาเพื่อสนับสนุนการพัฒนานวัตกรรมการศึกษาณห้องประชุมล้านนาสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่ง วันศุกร์ที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นายอนุกูลศรีสมบัติ ผอ.สพป.เชียงใหม่เขตหนึ่งรับการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสังกัดสำนักงานงานคันกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด กลุ่มพื้นที่การศึกษาประจำเขตตรวจราชการที่ สิบห้า เชียงใหม่แม่ฮ่องสอนลำปางลำพูนตามแนวทางการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลง หนึ่ง ระดับการปฏิบัติที่คาดหวังในตำแหน่งผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษา สอง สาระสำคัญของประเด็นการประเมินผลการพัฒนางานตามข้อตกลงส่วนที่ หนึ่ง ข้อตกลงในการพัฒนางานตามมาตรฐานตำแหน่ง ส่วนที่ สอง ข้อตกลงในการพัฒนางานที่เสนอเป็นประเด็นท้าทายเพื่อพัฒนาคุณภาพผู้เรียนข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษาสถานศึกษาและหน่วยงานการศึกษาในพื้นที่รับผิดชอบณห้องประชุมสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขต สอง วันที่ ยี่สิบแปด กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาที นายอนุกูลศรีสมบัติผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งเป็นประธานการประชุมผู้บริหารสถานศึกษาในสังกัดครั้งที่ ห้า สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อให้โรงเรียนในสังกัดรายงานสรุปผลการดำเนินงานตามนโยบายและรับฟังนโยบายของรัฐบาลใหม่รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและทิศทางการจัดการศึกษาประจำปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีรองผู้อำนวยการสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงใหม่เขตหนึ่งผู้อำนวยการกลุ่มหน่วยผู้บริหารสถานศึกษาและเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้องเข้าร่วมประชุมณโรงเรียนชุมชนบ้านบวกครกน้อยอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่